สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Arbtershock นะครับ วันนี้ผมจะ มารีวิวท่อไอเสียนะครับซึ่งเป็นท่อตรงรุ่นของ Honda Wave หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ไอ ตัว สองพันยี่สิบสาม ครับ ท่อใบนี้เป็นท่อผ่าหมกจากทาง Power flow นะครับ ผมสั่งจากทาง Shopee นะครับของทางร้านโดยตรงเลยนะครับของทาง Power flow โดยตรง ซึ่งเรื่องของน้ำเสียงหรือว่าความดังเนี่ยนะครับผมก็ได้ไปไปดูบ้างแล้วใน YouTube นะครับก่อนที่จะสั่งซื้อ มันก็ ถือว่าโอเคในระดับหนึ่งนะครับแต่ก็ไม่มั่นใจว่าตัวจริงจะเป็นอย่างไรนะครับผมจึงตัดสินใจซื้อมาเลยนะครับในราคาที่ ไม่เกินหกร้อยบาทนะครับจากทาง Shopee นะครับ นะผมก็เลยซื้อมาลองเองเลยนะครับ ว่ามันจะเป็นอย่างไรนะครับเพราะว่าผมก็มีแผนที่จะเปลี่ยนท่ออยู่แล้วผมว่าจะใส่ท่อที่มี ที่มันโล่งขึ้นนะครับโล่งมากกว่าท่อเดิมนะครับ ทางร้านเขาก็มี คล้ายๆเป็นหนังสือฉบับย่อนะครับเป็นมอกนะครับแล้วก็ รายละเอียด เนี่ยของท่อนะครับได้รับมาตรฐานอุตสาหกรรมนะครับเนี่ยของทาง Power flow นะครับเป็นท่อที่มีมอก ทีนี้ผมก็มามาเรามาดู ตัวสินค้ากันนะครับตัวท่อว่ามัน มีอะไรแถมมาบ้างนะครับในกล่องใบนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวท่อนะครับ แล้วก็คอนะครับ เป็นคอท่อ ไม่มีอะไรแล้วนะครับในกล่อง
เดี๋ยวมาฟังเสียงท่อเดิมก่อนนะครับ นี้เสียงท่อเดิมประมาณนี้นะครับ ขอไม่เบิ้ลนะครับ เพราะว่าตอนนี้ดึกแล้ว รบกวนข้างห้อง
ในคลิปเนี่ยอาจจะดูเหมือนผมเปลี่ยนไวใช่ไหมครับแต่จริงๆแล้วผมใช้เวลาประมาณยี่สิบกว่านาทีเลยทีเดียวนะครับกว่าจะถอดได้กว่าจะใส่ได้นะครับเพราะมันต้องหาตำแหน่งหา ปรับหาองศานะครับท่อใหม่เนี่ยนะครับนะเพราะว่ามันไม่ได้เป๊ะอ่า ไม่ได้เป๊ะเหมือนท่อเดิมแหละนะครับนะ มันก็เลยค่อนข้างที่จะ ต้องหามุมหาอะไรยากนิดหนึ่งนะครับพอได้มุมแล้วเราก็ล็อกเลยทำการล็อกให้แน่นเลยนะครับ นี่เพื่อความปลอดภัยนะครับล็อกให้แน่นเลย
เดี๋ยวมาฟังเสียงเดินเบาของ Power flow นะครับผม